สวัสดีครับ พี่น้อง อยู่ที่เก่าที่เดิม <coughs> ถนน ทางด่วนครับมื้อนี้ ทางด่วนบูรพาวิถี บางนาชลบุรี เนี่ยครับพี่น้อง บนทางด่วนเลยครับ บูรพาวิถีครับ ครับพี่น้อง มานำกัน แล่นอยู่เทิงฟ้าแล้วมื้อนี้ รถบ่หลายครับแต่ว่าอากาศมันครึ้ม อากาศละครึ้มมื้อนี้ กำลังสิเดินทางไป บางปะกง นี่ครับพี่น้อง กมยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ทำความเร็วได้แค่บ่เกินร้อยเลยครับ เกินร้อยไปก็ กล้องจับความเร็ว แล่นได้ส่ำนี้ล่ะครับ เป็นว่าสิรถแรงหรือบ่แรง แล่นเกินร้อยไปก็กล้องจับความเร็วแล้วครับบนบูรพาวิถี อยู่ประมาณร้อย ร้อยห้า บ่เกินร้อยสิบสิดีที่สุด จั่งค่อยสิบ่ โดนกล้องจับความเร็ว เนี่ยครับไปเรื่อยๆ ถนนก็ถือว่า ว่าดีครับ ถือว่าดี ทางด่วนเนาะครับ ทางด่วน บูรพาวิถี เอิ้นว่าทางด่วนบูรพาวิถี เส้นนี้สิเดินทางไปนู่นล่ะครับ ไปชลบุรีก็ได้ไปบางปะกงก็ได้ ไปพัทยาก็ได้เส้นนี้ได้ครับ เพราะว่าคันไปพัทยาต้อง <coughs> มันไปได้สองข้างครับคันไปลงกมสามสิบเจ็ดก็สิไปขึ้นมอเตอร์เวย์ ช่วง บางบัวบางบางบางวัวครับบางวัว วนขึ้นมอเตอร์เวย์ คันบ่ลงกมสามสิบเจ็ดก็สิตรงไปเรื่อยๆไปลงอมตะนครครับ วิ่งบายพาสชลบุรี ไปขึ้นมอเตอร์เวย์ อีกเที่ยหนึ่ง ครับไปเรื่อยๆครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศ กันไปครับ ไปเรื่อยๆ พี่น้องชมบรรยากาศกันเบิ่งครับ เพราะว่ามื้อนี้อากาศดีครับบ่แดดครับครึ้มครับ ครึ้มครึ้ม ถนนเส้นนี้ครับแต่ว่า จั่งซี้รถบ่หลายหรอกครับ มันก็เป็นบางมื้อบางมื้อก็รถหลายบางมื้อก็รถบ่หลายแต่ว่าคัน คัน รถมีอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆนี่ติดแล้วครับติดหนักเลยล่ะครับทางเทิง ก็ถือว่า ต้องจอดนิ่งนะครับไปไสบ่ได้หรอก ต้องรอเจ้าหน้าที่เขามาเคลียร์ครับ เพราะว่ามันอยู่เทิงทางทางด่วนครับทางบูรพาวิถี ข้างล่างก็สิเป็นถนนบางนาตราดครับข้างล่างใต้ข้างล่างนี่นะครับ ข้างล่างใต้ถนนที่ที่กำลังวิ่งอยู่นี่ครับ สิเป็นถนนบางนาตราด ถือว่ารถรถ ก็มีมาเรื่อยๆครับ คันเกิดสิเดินทางไปชลบุรีครับคันออกจากบางปะอินไปเนี่ยเราก็ต้องขึ้นมอเตอร์เวย์คันบ่ขึ้นคันเราสิวิ่ง เลาะวิ่งหยังมาก็มาได้อยู่ครับแต่ว่าไกลรถก็ติด จำเป็นก็ต้องขึ้นมอเตอร์เวย์มาเลยครับ มอเตอร์เวย์สายเจ็ด มา จดกับสายเก้าครับ บอกคุณแล้วครับ <coughs> ชลบุรี พัทยา ไปได้ครับเดี๋ยวนี้ถนนสุเส้นสุสายเดี๋ยวนี้มันเขาเฮ็ดทะลุเขาเฮ็ด จดกันหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้ไปมาสะดวก แล้วแต่เราสิมัก เราแต่เราสิเลือกวิ่งเอาครับ ถนนคุมื้อนี้หลายโพด ตัดใหม่ก็มี ถนนตัดใหม่ก็มี ส่วนมากก็สิวิ่งกันถนนตัดใหม่ล่ะครับ เพราะว่าสะดวกสบายกว่ากัน ถึงสิมีค่าใช้จ่ายจักหน่อยก็ ก็ ก็จำเป็นน่ะครับ ก็ต้องไป เพราะว่าในความรวดเร็วของเรา ความรวดเร็วในการเดินทางอะครับ ก็สะดวกไปอีกอย่างครับ แตกต่างกับ กับต่างจังหวัดครับ ต่างจังหวัดนี่ โอ้ ถนนโล่งครับ ทางระหว่างอำเภอ ระหว่างหมู่บ้าน ระหว่างจังหวัดกับอำเภอนี่ก็สิ รถก็สิบ่หลายครับ นอกเสียจากอำเภอใดที่เป็นเศรษฐกิจที่ดีที่มีการขนส่ง ก็สิมีรถหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่านี่เขตปริมณฑล สมุทรปราการ ปทุม นนทบุรี อันนี้บ่ต้องพูดถึงครับ ติดครับ ออกผิดเวลานี่ติดเลยครับ เราต้องไป เราแล่น เราวิ่ง เราต้องรู้เวล่ำเวลา คันบ่รู้นี่ก็ถือว่า ติดแล้วครับ เสียเวลา ต้องเผื่อเวลาไว้ครับ เผื่อเวลาไว้เป็นเกือบชั่วโมงพู้นล่ะครับ เผื่อรถติดพร้อม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ ขอให้พี่น้องกดติดตามหรือกด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับ จะได้ชมคลิปดีๆ พาชมบรรยากาศต่างๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ